อยากเป็นแอร์แต่เรียนจบมาไม่ตรงสาย ภาษาอังกฤษเป็นศูนย์จะสมัครแอร์ได้ไหม ได้ค่ะ เพียงเอาความฝันของคุณมาไว้ที่นี่ มาที่ flywithcream Academy ค่ะ น้องๆ คนไหนที่กังวลเรื่องภาษาไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าเรามีสอนตั้งแต่ Basic ยัน Advanced ค่ะ ความรู้เรื่องแอร์ไม่แน่นไม่เคยเรียนมาเลย จะทำยังไงดี flywithcream Academy มีให้ค่ะ เรามีคอร์ส Wing Intensive แล้วก็ที่สำคัญเรามี Mock Up แล้วก็เหตุการณ์จำลองให้น้องๆได้ฝึกทำด้วยนะคะ รับอะไรไหมคะ ชากาแฟ ครั้งนี้เรายังมีหลักสูตร ไอ เอ ที เอ ที่น้องสามารถที่จะไปต่อยอดได้ค่ะ ที่ดูไบได้ด้วย แล้วก็สายงานอื่นทั่วโลกค่ะ ได้ certificate ต่อยอดได้ในอนาคตด้วยค่ะ ท้ายนี้นะคะ เราก็มีคอร์ส Intensive แล้วก็คอร์สออนไลน์ ซึ่งเหมาะสำหรับน้องๆที่งบน้อยนะคะ แต่อยากได้คอร์สเรียนที่มีประสิทธิภาพเราก็มีให้ค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ความรู้เป๊ะแล้ว grooming ก็ต้องปัง flywithcream Academy ของเรายังมีบริการเช่าชุด ทุกสี ทุกทรง ทุกไซส์ค่ะทำผมแต่งหน้าถ่ายรูปครบจบที่เดียว นอกจากนี้สถาบันของเรายังมีบริการตรวจ ซี วี โดยใช้ระบบ เอ ที เอส Friendly นะคะ ที่เป็นระบบสากลระดับโลกที่สายการบินทั่วโลกเลือกใช้กันค่ะ เรียนกลุ่มน้อยใส่ใจรายละเอียด ครูสอนได้มาตรฐาน ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้กับ flywithcream Academy ค่ะ มาง่ายเดินทางสะดวกค่ะ บี ที เอส โชคชัยสี่ ทางออกสาม สนใจเรียนและทดสอบระดับภาษาฟรี ติดต่อด้านล่างมาได้เลยนะคะ